ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองที่ปรึกษาสบสิบรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้ารายงานสถานการณ์และการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมกับเครื่องระเบิดเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยนายสุเทพอ้างว่ามีความกังวลว่าจะมีผู้ฉวยโอกาสสร้างความรุนแรงเหมือนในอดีตจึงมอบหมายให้พลตำรวจเอกอัศวินเป็นหัวหน้าทีมติดตามความเคลื่อนไหวจนประสบผลและยังต้องขยายผลต่อไป หลังจากเข้ารายงานต่อนายสุเทพนานกว่าครึ่งชั่วโมงพลตำรวจเอกอัศวินได้ออกมาปฏิเสธว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้จัดฉากหรือสร้างสถานการณ์เพื่อไม่ให้มวลชนออกมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มพันธมิตรแต่เป็นการระดมกำลังและงบประมาณติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ต้องสงสัยมากว่าสามเดือนด้วยกันซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไม่เคยมีประวัติก่อเหตุมาก่อนแต่ในกลุ่มเดียวกันพบว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่และผู้ต้องหาก็ยังให้การรับสารภาพว่าเคยก่อเหตุที่บิ๊กซีราชประสงค์ซอยรางน้ำและที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งตำรวจกำลังอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนเพื่อขยายผลถึงผู้อยู่เบื้องหลังและกลุ่มการเมืองโดยได้ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหากับการก่อเหตุต่างๆที่เคยเกิดขึ้นค่ะ
จับง่ายนี่มันเป็นการสร้างสถานการณ์นะ
ไม่ง่ายหรอกครับ
มันอยู่ดีๆมาเดินให้จับ
มัน มันไม่ใช่มาเดินให้จับ มันไม่ใช่เดินให้จับต้องปั้มกันแทบตายเมื่อวาน
ไม่ได้เป็นการจัดฉากสร้างภาพเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาชุมนุมหรือเปล่าคะ
อ๋อไปใครไม่ยอมติดคุกนั่นโทษประหารชีวิตเลยเนี่ย
ไม่ดูแล้วมันง่ายไปอ่ะ
มันไม่ง่ายนะถ้าคุณรู้ข้อเท็จจริงมันจะไม่ง่ายผมใช้เวลาไม่น้อยกว่าสองสามเดือน
แล้วอาวุธนี่มาจากไหนตรวจสอบยัง
หมดเงินไม่รู้เท่าไหร่ตาม
แกะรอยลายเนี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่รายนี้ทั้งหมดทุกรายที่ ที่การก่อเหตุทั้งหมดมันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะครับ เชื่อผมแต่ว่าไม่ง่ายทำไมผมต้องอดตลับขับตานอนปีใหม่เขาพักผ่อนกันผมยังไม่ได้พักเลยผมเป็นพลเอกแล้วยังต้องมาตลอดตลอดอยู่เลย